إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفى พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่อ Allah มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อยากที่จะเรียนให้พี่น้องได้รับทราบถึง ความสำคัญของเดือน มุฮัรรอม นั่นก็คือเดือนแรก แห่งฮิจเราะห์ศักราช ถือเป็นเดือนหนึ่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึงความสำคัญต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นเดือนที่ต้องห้าม ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า อินนะอิดดะตัชชูฮูริอินดัลลอฮิอิษนาอัชรชะฮรันฟีกิตาบิลลาห์ เยามะคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์มินฮาอัรบะอะตุนฮุรุม แท้จริงการนับเดือนต่างๆนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการกำหนด การสร้างของพระองค์ตั้งแต่วันแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน สิบสองเดือนเหล่านี้มันคือ ส่วนหนึ่งของการโคจรต่างๆหนึ่งในสิบสองเดือนนั่นก็คือเดือนต้องห้าม วันนี้อยากที่จะ เน้นย้ำและตระหนักถึงความสำคัญและอันตรายของเดือนมุฮัรรอม หนึ่ง สิ่งที่เป็นข่าวดีสำหรับผู้ศรัทธานั่นก็คือ เดือนใดก็แล้วแต่ที่เป็นเดือนทั้งสี่ที่เป็นเดือนต้องห้ามเนี่ย ท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าว ใครก็ตามที่ประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีในเดือนเหล่านี้ ความดีของเขาก็จะ ยิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้น แต่ใครก็ตาม ที่ประพฤติชั่ว ในเดือนเหล่านี้ความชั่วของเขาก็จะไม่เหมือนกับเดือนอื่นๆด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หนึ่งในความดีงามต่างๆที่เรานั้นจะต้องฉวยโอกาสในเดือนมุฮัรรอม และถือเป็นความยิ่งใหญ่ ที่บรรดาอัมบิยะห์ต่างๆให้ความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบรรดาอะห์ลุนญาฮิลียะห์ชาวเมืองมักกะฮ์ ก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะอพยพไปยังเมืองมะดีนะห์เนี่ย แม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ร่ำเรียน ไม่ได้เข้าใจถึงหลักการศาสนาเขาให้ความสำคัญ กับวันหนึ่งที่มีชื่อว่าวันอาชูรอ พวกเขาให้ความสำคัญยังไงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน นั่นก็คือ การถือศีลอด เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือเป็นการบังคับตนเอง ในการให้ความสำคัญถึงความยิ่งใหญ่ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ความโปรดปราน แก่บันิอิสรออีล เพื่อที่จะให้พวกเขานั้นหลุดพ้นจากน้ำมือของฟิรอูน แม้กระทั่งชาวมักกะที่ไม่ได้รู้ในเรื่องของหลักการศาสนาที่ถูกต้องพวกเขาให้ความสำคัญ และเราล่ะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้อพยพ จากเมืองมักกะ ไปสู่เมืองมะดีนะห์ ท่านก็เล็งเห็นถึงผู้คนในเมืองมะดีนะห์ ให้ความสำคัญกับวันเหล่านี้ในการถือศีลอด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้แปลกใจ ว่าพวกเขาทำอะไรกันถือศีลอดชาวเมืองมะดีนะห์บอกว่านี่คือวันหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้ วงวานของบานีอิสรออีลได้หลุดพ้นจากน้ำมือของฟิรอูน ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน วันอาชูรอถือเป็นวันที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันสำหรับเรา และมีความประเสริฐ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกในหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าซิยามุเยามุอาเราะฟะห์ อะห์ตะซิบุอะลัลลอฮิอัยยุกัฟฟิรัสซะนะตัลลตีกับละฮูวัสซะนะตัลลตีบะดะ ท่านนบีได้บอกถึงการถือศีลอดในวันอาราฟะห์วันที่ผ่านพ้นมาเราได้ถือศีลอด มงบอกถึงว่าฉันเนี่ย หวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษ บาปต่างๆก่อนหน้านี้และก็บาปต่างๆหลังจากมัน นี่คือความโปรดปราน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ให้แล้วให้อีกแก่บรรดาผู้ที่ศรัทธา ตราบใดที่บรรดาผู้ที่ศรัทธายังเป็นมนุษย์เขายังบกพร่อง ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน วะซิยามุเยามุอาชูรออะห์ตะซิบุอะลัลลอฮิอัยยุกัฟฟิรัสซะนะตัลลตีกับละ และการถือศีลอดใน วันอาชูรอในเดือนมุฮัรรอมฉันก็หวังว่า แค่เพียงวันเดียว มันจะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงลบบาป ก่อนหน้านี้ นี่คือจุดประกายหนึ่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความโปรดปรานแล้วความโปรดปรานเล่าปีแล้วปีเล่าในการลบบาปวันนี้ถ้าหากว่าเราไม่เห็นถึงความสำคัญของวันเหล่านี้เราคงไม่ต่างอะไรกับการที่เราไปขบคิดว่าชาวอะห์ลุลมักกะห์คนที่ไม่ได้ร่ำเรียน เป็นชาวเขาเรียกว่าอะห์ลุลญาฮิลียะห์ คนที่ไม่รู้เขายังให้ความสำคัญแล้วเราล่ะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ของวันอาชูรอเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยแปลกใจว่าทำไมผู้คนนั้น ให้ความสำคัญ มีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ย่างเท้า ไปยังเมืองมะดีนะห์ ฟะรออันยะฮูดะตะซูมุเยามะอาชูรอฟะกาลมาฮาซากาลูฮาซาเยามุนศอลิฮ์ท่านนบีได้เล็งเห็นถึงชาวยะฮูด ที่พวกเขาต่างตั้งมั่น ในการถือศีลอดในวันที่สิบ เดือนมุฮัรรอมและท่านนบีได้แปลกใจว่าฟะกอลามาฮาซา นี่มันวันอะไรที่พวกเขาให้ความสำคัญฟะกอลูชาวเมืองมะดีนะห์เนี่ย ก็ต่างตอบแก่ท่านนบีว่าฮาซาเยามุนซอลิฮ์นี่คือวันที่ดี ฮาซาเยามุนนัจญัลลอฮุบะนีอิสรออีลมินอาดูวิฮิม ฟะซอมะฮูมูซา กาลฟะอานะอะฮักกุบิมูซามินกุมฟะซอมะฮูวะอามะรบิซิยามิฮิเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เห็นถึงความสำคัญถึงการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขาเนี่ยตอบว่าวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ลูกหลาน ของบันิอิสรออีลได้หลุดพ้นจากน้ำมือศัตรูของพวกเขาและท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามได้ขอบคุณด้วยกับการถือศีลอด เพราะการถือศีลอดเนี่ยถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญถือเป็นสัญลักษณ์หนึ่ง บ่งบอกถึงการใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีก็ไม่ลังเลใจท่านนบีได้กล่าวว่าฟะอานะอะฮักกุบิมูซามินกุมฟะซอมะวะอามะรอบิซิยามิฮิ ฉันเนี่ยจะต้องขอบคุณมากกว่านบีมูซาไปด้วยซ้ำถึงความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงช่วยเหลือบรรดาผู้ที่ศรัทธา ไม่ว่ายุคใดก็ตามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ด้วยเหตุนี้ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในช่วงแรก ของการสั่งใช้ในเรื่องของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ท่านนบีบังคับ ให้บรรดาสาวกสานุศิษย์ของท่านเนี่ยถือศีลอดเป็นภาคบังคับก่อนที่เดือนรอมฎอนนั้นก่อนที่การบังคับใช้ในการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนี่คือสิ่งที่มีความสำคัญมากดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทำไมวันนี้ถึงมีความสำคัญเหตุผลเพื่อที่จะเป็นการขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เนี่ย เราได้ความโปรดปรานมากมายความโปรดปรานเหล่านั้นเนี่ยบางครั้งเราอาจจะให้ความสำคัญกับมัน แต่บางครั้งเราอาจจะลืมเลือนแต่ด้วยกับความโปรดปรานที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราเนี่ยสิ่งที่เราได้รับจากบทเรียนนี้นั่นก็คือการที่เรานั้นจะต้องอะไร เข้าหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เรามีอาหาร มีเครื่องดื่ม มีทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้แต่เรา ได้ขอบคุณหรือว่าได้อกตัญญูต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ วันนี้เราถามตัวเองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพราะทุกคนเนี่ยผมเชื่อซะเหลือเกินว่าทุกคนได้รับความดีงาม ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันอัศบะฮะมินกุมอามินันฟีซิรบิฮิมุอาฟันฟีญะซะดิฮิวะอินดะฮุกูตุยอมิฮิฟะกะอันนะมาฮีซัตละฮุดดุนยาใครก็ตามเนี่ยที่ตื่นมาตั้งแต่เช้าอามินันฟีซิรบิฮิเขามีความ ปลอดภัย ทั้งร่างกายและจิตใจมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นกันบ้านเมืองไม่มีการแตกแยกกันเหมือนกับประเทศอื่นๆมุอาฟันฟียะซะดิฮิร่างกายมีสุขภาวะที่แข็งแรง พร้อมที่จะ ขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอินดะฮูกูตุยอมิฮิ และมีอาหารการกิน อยู่ทุกวันฟะกะอันนะมาฮีซัตละฮุดดุนยา เสมือนว่าเขานั้นได้ครอบครองโลกทั้งใบ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่แค่เพียงความโปรดปรานเล็กๆที่เรานั้นมองข้ามกับความประเสริฐที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงลบล้าง ความผิดต่างๆลองมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวว่าการลบล้าง ที่ปรากฏอยู่ในหะดีษเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นความประเสริฐในเรื่องของการอาบน้ำละหมาดการชำระล้างละหมาดการการละหมาดการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ระหว่างเดือนรอมฎอนอีกเดือนรอมฎอนหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงลบล้างและในวันอาราฟะห์วันอาชูรอก็เช่นเดียวกันท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวว่า แค่เพียงเฉพาะในเรื่องของบาปเล็กเท่านั้น ดังนั้นบาปใหญ่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน พยายามเตาบะฮ์กับเนื้อกับตัว ไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นผู้ศรัทธาจะมีบาปมากน้อยเพียงใดก็ตามเขายังมีสิทธิ์ที่จะกลับเนื้อกลับตัวตราบใดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไม่กระชากวิญญาณออกจากเขาฮันยังซูรูนะอิลลาอันตะติยะฮุมุลมาลาอิกะตุเอายะติยะร็อบบุกะเอายะติยะบะดุอายาติร็อบบิกพวกเขารีรอ ให้ถึงวันที่มาลาอิกะฮ์กระชากวิญญาณหรือว่าอัลลอฮ์จะมาตัดสินในวันกิยามะห์หรือว่าจะมีสัญญาณหนึ่งที่จะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงวันกิยามะห์จะรีรอในช่วงเวลาเหล่านั้นกันนั้นหรือเพราะช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยมันไม่มีผลดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรามีความดีน้อย เราก็จะต้องประพฤติปฏิบัติความดีที่อยู่ในเดือนที่มีความประเสริฐแค่เพียงการถือศีลอดแค่เพียงวันเดียว วันนี้ทางสำนักจุฬาก็ได้ประกาศวันตาซูอานั่นก็คือวันที่เก้า ตรงกับวันอังคาร และก็วันอาชูรอตรงกับวันพุธที่สิบเจ็ดตามประกาศสำนักจุฬาราชมนตรี ด้วยนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการมากมาย ได้บ่งบอกถึงความสำคัญและความประเสริฐในช่วงของการถือศีลอด ในวันอาชูรอบรรดานักวิชาการได้ขัดแย้งกัน ได้บอกว่าแม้กระทั่งท่านอิบนุลกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวในหนังสือซาดุลมาอาดท่านได้บอกว่าการถือศีลอดในวันอาชูรอเนี่ยมันมีระดับของมัน ระดับขั้นที่หนึ่งนั่นก็คือการถือศีลอดในวันที่เก้าวันที่สิบและก็วันที่สิบเอ็ดใครที่ถือศีลอดตลอดระยะเวลาสามวันถือว่าสุดๆและถือว่าประเสริฐที่สุดและ และประการต่อมาการถือศีลอดรองลงมานั่นก็คือการถือศีลอดในวันที่เก้าและก็วันที่สิบและก็สุดท้ายนั่นก็คือการถือศีลอดในวันที่สิบทั้งหมดเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหากเราไม่ให้ความสำคัญของมัน สิ่งเหล่านี้ความประเสริฐเหล่านี้มันก็ไร้ประโยชน์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านเองยังไม่รู้ว่าชีวิตของท่านจะเสียชีวิตเมื่อใดท่านหวังว่า หากการถือศีลอดในวันที่สิบมันเหมือนกับชาวยะฮูดเนี่ย ฉันทำยังไงก็ได้ ให้ต่างกับชาวยะฮูดด้วยเหตุนี้ท่านก็หวังว่าฟาอิซากานันอามุนมุกบินอินชาอัลลอฮ์ซุมนันเยามัตตาเซีย หากปีหน้าเนี่ยถ้าหากว่าฉันมีชีวิตอยู่ฉันจะถือศีลอดในวันที่เก้าหากอัลลอฮ์ทรงประสงค์นี่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านนบีก็ยังหวังหวังเพื่อที่จะประพฤติปฏิบัติความดีงามต่างๆบ่งบอกถึงว่าคำพูดของท่านนั้นท่านไม่รู้ว่าท่านจะเสียชีวิตเมื่อใดแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเอาชีวิตของท่านซะก่อนก่อนที่ท่านจะถือศีลอดในวันที่เก้าดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเมื่อเวลาเห็นท่านนบีเนี่ยจะถือศีลอดในวันอาชูเราะห์เนี่ยมันคงจะมีความคล้ายคลึงกันกับชาวยะฮูดก็เลยแปลกใจว่าท่านจะถือศีลอดด้วยกันนั้นหรือเพราะหะดีษของท่านนบีเนี่ยเยอะมากที่ท่านนบีบอกคอลิฟุนยะฮูดะวันนศอรอจงทำไม่เหมือน กับชาวยะฮูดและชาวนศอรอ แต่บางครั้งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ก็เรียกว่าอุซูลอุซูลุดดีนเนี่ยหลักพื้นฐานของหลักการศาสนาเนี่ย มันจะคล้ายคลึงกัน ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์แม้กระทั่งท่านอิหม่ามอัชเชากานีท่านได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งอิรชาดุสซิกอตอิลาอิตติฟากินนุบูวะฮ์วะชะรออิวันมีอาด สามอย่างที่มีความคล้ายคลึงกัน กับศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานนั่นก็คือในเรื่องของการเรียกร้องผู้คนไปสู่การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์เรียกร้องผู้คนปฏิบัติหลักการศาสนาที่บรรดานบีนั้นถูกแต่งตั้งและประการสุดท้ายนั่นก็คือ เรียกร้องผู้คนให้เชื่อต่อวันกิยามะห์ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกโองการมากมายอินนีอะคาฟุอะลัยกุมอาซาบะยอมินอาซีมทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยถึงแม้ว่า หลักการศาสนาบางอย่างเนี่ยมันจะคล้ายคลึงกับชาวยะฮูดเนี่ยสิ่งต่างๆที่ท่านนบีได้บอกถ้าหากว่าเราเปลี่ยนแปลงคุณลักษณะของมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อะไรสิ่งที่เรานั้นไม่ได้ตามยะฮูด แต่ถ้าหากว่าเราตาม ในการถือศีลอดในวันที่สิบ หมายถึงว่าเราไม่ถือศีลอดในวันที่เก้าหรือวันที่สิบเอ็ดก็เป็นสิ่งที่อนุญาตเช่นเดียวกัน เป็นสิ่งที่อนุญาต และอย่าหาว่าเป็นการตามแบบอย่างของชาวยะฮูด เพราะบางครั้งการขอบคุณต่ออัลลอฮ์เนี่ยไม่ว่าศาสนาใดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขาจะต้องมีความอะไรกตัญญูรู้คุณต่อผู้สร้างการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าศาสนาใดไม่ว่าศาสนาคริสต์หรือว่าศาสนายิวที่ถูกบิดเบือน แต่หลักพื้นฐานมันมีความคล้ายคลึงกัน ด้วยเหตุนี้ไม่ใช่ทุกอย่างที่เรานั้นคล้ายคลึงกับชาวยะฮูดเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเสมอ นี่คือหลักพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านก็ขอฝากความสำคัญเหล่านี้ หากเราไม่ให้ความสำคัญกับวันเหล่านี้เราคงจะต้องพิจารณาถึง บุคคลที่แย่ที่สุดนั่นก็คือชาวมักกะห์ ที่ไร้ซึ่งความรู้พวกเขายังให้ความสำคัญ กับความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้บรรดาชาวยิวนะฟะอานีวะอียากุมมินันอายาติวะซิกรินฮะกีมอะกูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซียะตะวัลลัศศอลิฮีนวัลอากิบะตุลิลมุตตะกีนวะลาอุดวานะอิลลาอะลัซซอลิมีนอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมะซีดะ วะกาลอัลลอฮุตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมา อัลลอฮุมะกซิมลานามินคชยะติกะมาตะฮูลุบิฮิบัยนะนาวะบัยนะมาซีกวะมินตออะติกะมาตุบัลลิกุนาบิฮิญันนะตักวะมินัลยะกีนมาตุฮาวินอะลัยนามะศออิบัดดุนยาวะมะติอานาบิอัสมาอินาวะอับศอรินาวะกุวาตินามาอะฮยายตะนา วะจะอันฮุนวาริสมินนาวะจะอันซะรนาอะลามันซอละมะนาวังซุรนาอะลามันอาดานา วะลาตะจะอันมุซีบะตะนาฟีดีนินา วะลาตะจะอัลิดดุนยาอักบรฮัมมินา วะลามับละกออินมินา ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.